คุณจอมพลรุ่งเรืองชูเลิศฟ้องกรมขนส่งทางบกสำนักงานตำรวจจ่ายภาษีประจำปีแล้วแต่ไม่ได้ป้ายวงกลมต้องรอสามสิบวันเพราะค้างค่าปรับศาลปกครองสั่งกระทำเช่นนี้ไม่ได้เพราะเป็นการตกลงกันเพียงสองฝ่ายระหว่างตำรวจกับกรมการขนส่งทางบกชาวบ้านร้องเรียนท่าทรายเขตอำเภอทุ่งใหญ่ของผู้ใหญ่บอยตลิ่งพังท่านผู้มีหน้าที่รับผิดชอบตรวจสอบด้วย
พี่น้องประชาชนผู้รักความเป็นธรรมที่เคารพรักยิ่งทุกท่านครับ พบกันยามบ่ายครับวันนี้วันอาทิตย์ จะพูดถึงเรื่องปัญหา ที่ศาลปกครอง มีคำสั่งให้กรมขนส่งทางบกเนี่ย คืนความเป็นธรรมให้กับประชาชน สืบเนื่องมาจากว่ามีผู้ร้อง มีผู้ฟ้อง กรมขนส่งทางบกอธิบดีกรมขนส่งทางบกและสำนักงานตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในคำร้องระบุว่า นายทะเบียนกรมขนส่งทางบก ไม่ออกป้ายวงกลมให้ โดยส่งมอบ ให้แค่ใบเสร็จชำระค่าภาษีประจำปี แล้วประทับตราว่า ใช้แทนเพื่อเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีไม่เกินสามสิบวัน เอาให้แทนคนที่ร้องนี่แหละครับ พร้อมเอกสารที่ปริ้นจากเครื่องคอมพิวเตอร์ แสดงรายละเอียดข้อมูลการกระทำความผิดกฎหมายจราจร เรื่องนี้นะครับมีพลเมืองดีไปฟ้องที่กรุงเทพมหานครแต่จะส่งผลไปทั่วประเทศ เหตุก็คือว่า ทุกวันนี้ กล้องจับความเร็วก็ดีกล้องตามสี่แยกก็ดี คอยจับความผิดของผู้ขับขี่รถ ทุกประเภท แล้วก็ใบสั่งส่งถึงบ้าน พี่น้องประชาชนก็ไม่สามารถที่จะทัดทานได้ บางทีบางครั้ง เห็นมีนักสื่อข่าวชื่อดังนักข่าวชื่อดัง ออกไปโวยวายตำรวจที่กำลังตั้งกล้องจับความเร็ว ว่าความเร็วเขาเกินหนึ่งร้อยยี่สิบ พอไปจี้ชัยตำรวจ ได้ยินตำรวจพูดกันว่าผู้ชายคนนี้ จะเอายี่สิบหรือว่ายี่สิบห้าอะไรทำนองนี้ร้อยยี่สิบว่าร้อยยี่สิบห้าดี ผู้ชายคนนี้เขาก็มีพิรุธ ตามที่จริงกล้องจับความเร็วมันจะขึ้น สถิติของความเร็วแต่นี่ตำรวจมาคิดกันเอาเอง ดังนั้นนี่คือการบรรเลงเพลง ออกใบสั่งหากินกับประชาชนเหมือนปล้นกันกลางวันปล้นกันริมถนน ประชาชนคือผู้เดือดร้อน เท็จบ้างจริงบ้าง เรื่องนี้นะครับถ้าพูดกันแล้วกฎหมายจราจรเนี่ยพรบจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนั้นเนี่ย สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จนถึงบัดนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กี่ปีล่ะครับ กฎหมายได้รับการแก้ไขหรือไม่ เอากฎหมายคล่ำครึโบราณโบราณ มาจับปรับลงโทษประชาชนถนนบางสาย ยังเขียนความเร็ว เก้าไม่เกินเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่นมันสมัยก่อนสมัยที่มีถนนช่องทางจราจรสวนกันไม่ใช่สี่เลนแปดเลนเหมือนทุกวันนี้ ในขณะนั้นเนี่ย ไม่ว่าเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบเบรกอะไรเนี่ย เรื่องความปลอดภัยของรถมันยังไม่เท่าเทียมปัจจุบัน การที่เขาจำกัดความเร็วไว้เช่นนั้นเนี่ย มันน่าจะมีเหตุมีผล แต่ปัจจุบันนี้ถนนเก้า ถนนสี่ช่องทางจราจรเนี่ย ยังเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่เลยบางสายไปติดป้าย นี่ผมถ้ามีเงินเยอะๆผมจะทุบป้ายทิ้งเลย เสียค่าปรับเอา ทางไปสระบุรีนะครับ สายเบี่ยงสายบายพาสที่ไป นครราชสีมา ป้ายไม่เห็นล่ะครับแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่เห็น แต่คนถนนสี่เลนรถเครื่องมันแรงก็วิ่งเร็ว พอเลยตรงนั้นไปหน่อยมีด่านตั้งอยู่แล้ว จ่ายค่าปรับกันไม่หวาดไม่ไหวผมเคยไปด่าถึงด่านแล้ว ทุกวันนี้ได้ข่าวว่ายังมีเช่นเดิมเพราะเราอย่าโทษแต่ตำรวจ ต้องโทษกฎหมายที่ไม่ได้แก้ต้องโทษสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่ ลืมเรื่องเดือดร้อนของประชาชนเกี่ยวกับเรื่องนี้ ดังนั้นกฎหมายเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่สมควรที่จะยกเลิกได้แล้ว ร้อยยี่ก็เช่นกัน รถธรรมดาทุกวันนี้เอาเท้าไปแตะคันเร่งนิดเดียวก็ขึ้นร้อยยี่แล้วเพราะอะไร ก็เพราะว่ามันผลิตเครื่องยนต์แรงม้าสูงเป็นอย่างยิ่ง เข็มไมล์สามร้อย รถปิกอัพเนี่ย สองร้อยแรงม้าหนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้า เมื่อใส่เครื่องยนต์แรงม้าแรงขนาดนี้รถมันก็แรง ขึ้นโดยอัตโนมัติ บางทีประชาชนไม่รู้ตัวเข็มมันขึ้นไปดิ ตามที่จริงการที่จะปลอดภัยหรือไม่มันอยู่ที่ผู้ขับขี่ถ้าไม่มีความประมาทไม่มีความเมาเขารู้ ว่าจะต้องใช้ความเร็วเท่าไหร่ ถนนดีอย่างนี้รถเบนซ์รถบีเอ็มเนี่ยเข็มไมล์มันเท่าไหร่แรงม้ามันเท่าไหร่ แล้วมาบังคับไม่วิ่งเก้าสิบมาวิ่งร้อยยี่มันบ้าบอคอแตกหรือยังไง กฎหมายก็ต้องเป็นกฎหมายแต่เราต้องหาวิธี แก้ให้มันได้รับความเป็นธรรมกับประชาชนด้วย เพราะฉะนั้นกระทรวงอุตสาหกรรมที่ควบคุมเกี่ยวกับยานยนต์นี่ ถ้าจะเล่นกันตรงนี้ รัฐมนตรีออกกฎมาเลย ว่าห้ามนำรถยนต์ต่างประเทศ ที่มีความเร็วสูง แรงม้าสูงมาจำหน่ายโดยเด็ดขาด เอาเฉพาะเครื่องยนต์ที่ว่าเหยียบกันให้สุดคันเร่งแล้วเนี่ยไม่เกินร้อยยี่เหยียบไปพังไปเลยไม่เกินร้อยยี่ สามารถจำหน่ายในประเทศไทยได้ แต่นี่ยังไม่ทันเหยียบขึ้นร้อยยี่แล้ว แล้วก็ไปซื้อกล้อง มาตรวจจับความเร็วประชาชน ตำรวจแทนที่จะไปจับผู้ร้ายทำอย่างอื่น ไปนั่งบ้าอยู่ริมถนนน่ะ ว่างานนักหรืออย่างไร นี่คือความไม่เอาทานของประเทศไทยอ่ะ ผมไม่โทษเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยหรอกครับ และก็ควรยกเลิกได้แล้วเงินรางวัลค่าใบสั่งเนี่ย มันเป็นหน้าที่ตำรวจมีหน้าที่อะไรนะตำรวจจราจรก็มีหน้าที่อำนวยความสะดวกจราจร แล้วทำไมจะต้องมีค่ารางวัลใบสั่ง พอมีค่ารางวัลใบสั่งอย่างนี้มันก็คลั่ง ออกใบสั่งเพื่อล่ารางวัล อาหารอโนชะก็คือพี่น้องประชาชนบ่นไม่ได้ นี่คือความไม่เป็นธรรมปัญหาใกล้ชิดติดตัวที่ตื่นขึ้นมาถึงเห็นปั๊บเลย เงินเรี่ยราดแต่ละปีในริมถนนเนี่ยไม่รู้กี่ร้อยล้านพันล้าน ที่มันถูกผลาญไปเนี่ย ประชาชนคนนี้เขาทนไม่ไหวไปฟ้อง คงจะถูกไม่จะไปจ่ายค่าปรับอ่ะ แล้วทีนี้ผมอีก คนนี่ครับถ้าเขามีตังเนี่ยโดนค่าปรับเนี่ย เขาก็ต้องไปจ่าย ไม่มีใครอยากเบี้ยวหรอกครับแต่บางคนเนี่ยมันไม่มี จะกินแต่ละวันยังยากไหนจะต้องไปจ่ายค่าปรับ สมควรนะครับสมควรไม่ต้องยกเลิกการปรับประชาชนหรอก แต่ให้ไปทำหนังสือผ่อนกับกรมขนส่งทางบกอะไรก็ว่ากันไปถ้าผิดกฎจราจร โดยไม่ร้ายแรงโดยไม่เจตนาเนี่ย อันนี้ไม่ได้ และกฎหมายที่ว่าค้างค่าปรับจราจรนี้เนี่ย ไม่ต้องให้ป้ายวงกลมประชาชนนี่ว่าจ่ายเงินได้แต่ไม่ให้ป้ายให้ใบแทนมาใช้ได้แค่สามสิบวัน ไอ้กฎระเบียบนี้เนี่ยกรมขนส่งทางบกกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นผู้ประกาศขึ้นมา ประกาศขึ้นมาปล้นประชาชน ตามที่จริงเรื่องสำคัญอย่างนี้จะต้องเข้า สู่สภาผู้แทนราษฎร อภิปรายกันว่าทำได้ไหมล่ะ เขาค้างค่าปรับใบสั่งเนี่ย ต่อทะเบียนแล้วจ่ายเงินไปแล้วให้วงกลมเขาได้เลยไหมเหตุอะไรที่ให้ไม่ได้ แต่นี่ตำรวจกับกรมขนส่งทางบกไปตกลงกันเอง บอกเอาอย่างนี้ รับจากภาษีไปเอาเงินมาก่อนป้ายไม่ต้องให้มัน เอาใบแทนไปใช้ได้แค่สามสิบวัน มันช่างใจจืดใจดำหากินแต่กับประชาชนตาดำๆและยำจริงๆนะครับ ศาลเมื่อได้รับคำร้องไปเนี่ยศาลก็พิพากษามาว่าไม่ได้ทำอย่างนี้ผิดกฎหมาย เพราะพวกคุณตกลงกันเอง ดังนั้นเมื่อเขาชำระเงินแล้วเนี่ยต้องให้ป้ายวงกลมด้วย ศาลสั่งอย่างนี้แล้วก็สั่งให้กรมขนส่งทางบกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จ่ายเงินชดเชยเยียวยาบุคคลผู้นี้ด้วย สามพัน กว่าบาท นี่คือความเป็นธรรมที่ศาลท่านเห็น ถึงความอยุติธรรมที่เจ้าหน้าที่ได้ทำกับประชาชน เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการเมือง ที่จะเปลี่ยนขั้วการเมือง ที่จะเปลี่ยนอำนาจโครงสร้างทางการเมืองได้เพราะมันเป็นเรื่องของจราจรความเดือดร้อนของประชาชน คนชั้นล่าง แต่ถ้าเกี่ยวกับการ สั่งให้นักการเมืองพ้นตำแหน่งสั่งให้เปลี่ยน ความผิดเป็นถูก มันก็คงมาไม่ใช่ลักษณะเช่นนี้หรอก นะครับคดีจะไปอีกอย่างหนึ่ง ยกตัวอย่าง เอาสบายใจได้นะครับคนที่เดือดร้อน ว่าไปต่อ ภาษีแล้วยังไม่ได้ป้ายวงกลม ก็คงจะหายคลายทุกข์กันหนนี้ และก็เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องอีกเรื่องไหนๆก็ว่าจะพูดพรุ่งนี้พูดวันนี้ซะเลยเรื่องปปช เขาภูมิอกภูมิใจกันเหลือเกินปปชชี้มูลนี่ นะครับ บอกว่าปปชนี่สุดยอด หารู้ไหมว่าปปชชุดนี้เนี่ยทำอะไรไว้ จะเล่าไว้ท่านฟังเล็กน้อย ค่อยใส่รายละเอียดพรุ่งนี้ปปชเนี่ยนะครับ คุณวีระสมความคิดเนี่ยไปยื่นร้องไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครอง ว่าให้ส่งสำนวน การไต่สวนนาฬิกาเพื่อนยี่สิบห้าเรือนของบิ๊กป้อมเนี่ย เราจะได้พิสูจน์กันว่าสำนวนเนี่ยมันเป็นอย่างไรขอสำนวน การไต่สวนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดปปชไม่ให้ จะให้ได้ยังไง มันมีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่มากมาย พอปปชไม่ให้ข้อมูลเหล่านั้น คุณวีระสมความคิดก็ไปยื่นร้องต่อศาลปกครอง ศาลปกครองสั่งให้ปปช ต้องให้ข้อมูล นี่ขนาดศาลปกครองกลางสั่งนะปปชก็ไม่ยอมให้ ฝ่าฝืนคำสั่งศาล ศาลก็เลยสั่งปรับ หนึ่งหมื่นบาทปรับปปช เจ็บเจ็บ เมื่อกี้ผมไปดูข่าวไม่ใช่ว่าจะหยุดแค่นั้น คุณวีระสมความคิดยังเดินต่อว่าต้องเอาปปชชุดนี้เข้าคุก ฐานขัดคำสั่งศาล ช่วยกันปกปิดทุจริตอะไรต่อมีอะไรก็ว่ากันไป ดังนั้นเมื่อปปชมีสันดานเช่นนี้เราจะเชื่อน้ำยาปปชอีกหรือ อีกสักคดี มีอยู่คดีหนึ่ง ที่พัทยา ของคุณอิทธิพลคุณปลื้ม ขอโทษที่เอ่ยนามปปชดองเรื่องเนี่ยผมเอาในข่าวนะครับ เขาถูกชี้มูลความผิดเนี่ย เกี่ยวกับสร้าง การก่อสร้างที่พัทยา ที่แหลม ที่พัทยานะครับสร้างอาคารรีสอร์ทบ้านพักใหญ่โตโอฬาร มีความผิดปปชชี้มูล และก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ปล่อยมาล่าช้าสิบห้าปี เกินสิบห้าปี เพิ่งจะไม่ไล่ล่าเพิ่งจะมาไล่ล่าหาความผิด จับติดคุกเอาเมื่อ มันจะหมดอายุความแล้ว จนเขาหนีไปต่างประเทศแล้วก็กลับเข้ามา จนกระทั่งหมดอายุความ นะครับ มีพฤติการกระทำผิด กรณีอนุมัติสร้างคอนโดหรูริมหาดพัทยาโดยมิชอบ สิบห้าปีเขาไปดองเรื่องไว้ เหตุที่ดอง มันอาจจะมีอะไร เป็นลับลมคมในอยู่บ้าง นี่แหละครับนี่คือความไม่ชอบธรรมของประเทศนี้ เพราะฉะนั้นคนที่ถูกย่ำยีคนที่ได้รับการปฏิบัติตามกฎหมาย แบบเหยียบย่ำดูถูกดูแคลนก็คือประชาชนคนธรรมดา แต่ผู้มีอำนาจวาสนามีเงินเนี่ย กฎหมายไม่อาจเอื้อมได้ คอยอารมณ์มารวยช่วยเหลือ ให้โจร เดินเพ่นพ่านเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด นะครับแม้กระทั่งโจรชั้นสิบสี่ มีลูกสาวเป็นนายกรัฐมนตรี แทนที่จะมาชี้ถูกชี้ผิด กลับทำเป็นทองไม่รู้ร้อน นี่คือการไม่เคารพกฎหมาย ลามไปถึงเขากระโดงอีก ศาลฎีกาพิพากษา ขับไล่ผู้ที่อยู่ ในที่ดินเขากระโดงซึ่งเป็นที่การรถไฟ ศาลฎีกาสั่งเพิกถอนโฉนดที่ดิน สั่งตั้งนานแล้ว แต่กระทรวงมหาดไทยก็ไม่ดำเนินการเพิกถอน แต่กลับไปตั้งคณะทำงานขึ้นมา หาข้อเท็จจริงอีก ก็ในเมื่อศาลเขาชี้มูลไปแล้วเดี๋ยวจะหาข้อเท็จจริงอะไรอีกเอ้า สมมุติว่ามีข้อบกพร่องผมเห็นในทีวี ในที่ดินกว่า ห้าพัน ไร่นั้นเนี่ยอาจจะมีชาวบ้านประชาชนคนบริสุทธิ์อยู่ด้วย จริง ผมคิดว่าไม่ใช่คนที่ เจตนาจะเอาที่การรถไฟแต่ประการใด แต่ครอบครองมาด้วยความสุจริตรู้เท่าไม่ถึงการ ผมคิดว่ามีหลายราย เราอย่าไปเหมารวมว่า ไอ้ห้าพันไร่นั้นน่ะ นักการเมืองชั่วเอาหมด แต่นักการเมืองชั่วเหล่านี้อาศัยชาวบ้านนั้นแหละเป็นเกราะ ดังนั้น เพื่อเรากันคนบริสุทธิ์ ในเมื่อมันเป็นเช่นนี้เมื่อไปไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาลแล้วเนี่ย กรมที่ดิน โดยอนุทินชาญวีรกูล จัดการพิสูจน์ทราบ เอาเฉพาะของนักการเมืองชื่อดังก่อน สองร้อยกว่าไร่ จัดการตรงนั้นก่อนมันง่ายดีสองร้อยกว่าไร่สนามช้างอารีนาสนามฟุตบอลอะไรเนี่ย บริษัทศิลาชัยเนี่ย จัดการพิสูจน์เขตนั้นก่อน ของชาวบ้านตั้งไว้ก่อน พิสูจน์ มันจะได้ไม่เป็นที่คอรหานินทา เพราะประมุขของพรรคภูมิใจไทย ก็อาศัยอยู่ในนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลูกของประมุขภูมิใจไทยเป็นเลขาธิการพรรคภูมิใจไทย อาศัยอยู่ในนั้น ดังนั้นของประชาชนนี่ยังไม่ต้องสนใจก็ได้แต่จัดการ ไอ้สองร้อยไร่กว่าไร่นั้น เอาความจริงมาพิสูจน์กันก่อน แล้วบ้านเมืองมันถึงจะไปได้ ไม่ใช่ ทำเป็นทองไม่รู้ร้อนผ่อนปลนกันอยู่เช่นนี้ ประชาชนสิบกว่ารายถูกขับไล่ถูกฟ้องออกไปแล้ว แล้วพวกนี้มันหลงเหลืออยู่ได้อย่างไร นี่คือคำถามที่ยังค้างคาใจประชาชนเป็นจำนวนมาก นะครับนี่เขากระดอง เพราะฉะนั้นเรื่อง ชั่วร้ายเหล่านี้ ก็มันยังเกิดขึ้นวนเวียนไม่หยุดหรอก ตราบใดที่การเมืองยังไม่มีการปฏิรูปอย่างแท้จริงได้แค่ลูบๆคลำๆ ปราจีนบุรี มีข่าวหลายช่อง บอกว่ามีชายชุดดำ ไปเอาเงิน จากบ้านรองอุยี่สิบล้านในข่าวเห็น ใครรู้ได้ว่าใครไปนับว่ายี่สิบล้าน มันอาจจะเป็นตามนั้นมันอาจจะมากกว่านั้น คนผู้ตายเขาบอกว่าเกี่ยวข้องกับเว็บการพนันด้วย เงินเหล่านี้เตรียมที่จะใช้สำหรับการเลือกตั้ง นายกอบจปราจีนบุรีและสจด้วย นี่ครับการเมืองเมืองไทย นะครับ ดังนั้นถ้าปล่อยให้คนอิทธิพล ช่อฉนเหล่านี้มีอำนาจไม่ว่าการเมืองระดับใด ประเทศไทยไปไม่รอด ใครไปพิสูจน์หน่อยยี่สิบล้านมาจากไหน และสิ่งที่สมควรพิสูจน์เป็นอย่างยิ่งในขณะนั้นก็คือว่าขอทบทวนหน่อย มีโจรไปปล้นบ้าน อดีตปลัดกระทรวงคมนาคมสุพจน์ทรัพย์ล้อม ขออนุญาตที่เอ่ยนามเพราะอ่านตามข่าว มีโจรไปปล้น เงินจำนวนนี้เขาบอกว่ามีการขัดแย้งกันที่ปล้น มีการขัดแย้งกันเรื่องถนนปลอดฝุ่นอะไรนี่แหละ สมัยรัฐบาลก่อน โจรไปปล้น ได้เงินไปสิบแปดล้าน ที่ตำรวจยึดไว้ ขณะนี้ โจรสารภาพว่าในบ้าน มีเป็นพันล้าน แต่แปลกเป็นอย่างยิ่ง เจ้าของบ้านรับว่าของตัวเองมีแค่ห้าล้าน ตำรวจยึดไว้สิบแปดล้าน โจรบอกว่ามีเกือบพันล้าน เจ้าของบ้านอดีตปลัดกระทรวงคมนาคมบอกว่าตัวเองมีแค่ห้าล้าน และก็ติดคุกแค่เก้าเดือนยึดทรัพย์แค่หกสิบล้าน เรื่องนี้เนี่ย มันน่าจะเจาะลึกสาวให้ลึก เหมือนกับเครือข่ายยาเสพติด เงินไปอยู่ในบ้านปลัดได้อย่างไร จึงไม่ใช่เรื่องแปลก ที่มันพยายามวิ่งเต้นเป็นปลัดกระทรวงคมนาคมอธิบดีกรมทางหลวงอธิบดีกรมทางหลวงชนบท ซื้อขายเก้าอี้กันหลายร้อยล้านเป็นพันล้าน เพราะมีภาษีประชาชนรออยู่ เรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ปล่อยพ้นเลยคดีปล้นบ้านอดีตปลัดกระทรวงคมนาคม และผมมั่นใจว่าปลัดกระทรวงคมนาคม ทุกคนที่ผ่านมา ล้วนแต่มีลักษณะเช่นนี้ทั้งนั้น แต่อดีตปลัด สุพจน์ทรัพย์ล้อมซวยไปหน่อย โจรมันไปปล้น เรื่องมันจึงแดง นี่คือประเทศไทยที่มันพัฒนาไม่ถึงไหนประชาชนอยู่อย่าง กะขอทาน ได้สามร้อยห้าร้อยก็ยิ้มแป้นกันแล้วได้เงินหมื่นโอ้ยยังก็เป็นเศรษฐี เพราะชีวิตมันมีแต่ลำเค็ญ พอเงินกระเด็นมาหน่อยก็นึกสำนึกพระคุณ ว่าโอ้ยเทวดาใจบุญมาแจกต้องให้มันเป็นนายกหมื่นปีบางคนเชียร์อย่างนั้นนะทั้งที่เอาภาษีประชาชนมาแจกประเทศเป็นหนี้ แต่พวกนั้นมันได้คะแนนเสียงได้หน้าได้ตาชิบหายเลยอย่างนี้ ไม่ไหว ขออภัยที่พูดหยาบไปบ้าง มันเดือดดาลเลือดพล่าน ไม่รู้จะตายวันตายพรุ่งกันวันไหนเข้ามามีอำนาจแทนที่จะช่วยประเทศชาติให้พ้นภัย กลับมาทำให้ประเทศชาตินี่มีพิษมีภัย ออกไปซะเถอะครับนักการเมืองเช่นนี้ ไม่ว่าบริวารเผ่าพงวงเครือ อย่าให้มันได้เข้ามามีเชื้อในการเมืองอีกเลย นะครับเลือกตั้งนายกอบจหนนี้ ให้พี่น้องประชาชน ช่วยกันเอาโจรปล้นชาติออกด้วยครับ เพราะพื้นฐานอบจคือพื้นฐานการเมืองระดับชาติ ถ้าอบจมีแต่ปีศาจ การเมืองระดับชาติก็จะมีแต่ผีดิบคอยสูดเลือดประชาชน โชคดีปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ